มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ เป็นกำลังใจให้หมอรินในการกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัส งานของคุณช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ติดขัด ให้คุณอดทนรอเวลา ที่สำคัญให้ระมัดระวังคุณจะถูกแทงข้างหลังเกี่ยวกับเรื่องงาน จะทำให้คุณเครียดถึงขั้นนอนไม่หลับนะคะ ช่วงนี้ให้คุณมีสติและใจเย็น ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการงานไปก่อนนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้เครียดพอสมควรนะคะ ที่สำคัญช่วงนี้คุณไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน แนะนำให้คุณไปไหว้ขอพรเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับองค์ปู่องค์ย่าเกี่ยวกับองค์พ่อพญานาคนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นสำหรับความรักนะคะ คนที่มีแฟนมีคู่ให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียง ให้มีสติอย่าใช้อารมณ์ไม่งั้นความสัมพันธ์ของคุณจะยิ่งแย่นะคะ ที่สำคัญให้ระมัดระวัง มีเกณฑ์จบหรือว่าเลิกลากับคนรักนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วให้ระมัดระวังการหย่าร้างนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพ คุณจะมีอาการปวดเอวปวดขา ปวดแขนทั้งสองข้างสลับข้างกันเป็นนะคะ หรือบางทีหันไปหยิบของผิดจังหวะปวดตั้งแต่คอยันเอวนะคะ ช่วงนี้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสเดี๋ยวมาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ